เพราะฉะนั้นคันนี้ก็คือตัวเวอร์ชั่น ล่าสุดนะคะที่เป็น GLA สองร้อย AMG Facelift นะคะ ตัวก่อน face ว่าหล่อแล้ว โอ้โห face เรายิ่งหล่อมาก ซูมเข้าไปเลยอันดับที่หนึ่งเลยไฟหน้าใหม่นะมีความแบบ เหมือนกับ รุ่นใหม่ที่เขาจะมีความเป็น geometry นะคะดูมินิมอลกว่าเดิมแต่ยังทรงคงเอกลักษณ์ของความเป็นเส้น fiber optic ไว้กันชนหน้าค่ะ AMG ฉวัดเฉวียนเวอร์ให้คุณไปลองเทียบกับตัวไลฟ์สด GLA ก่อนหน้านี้ที่มีสองคันนะคะ คือมันจะเพิ่มความแบบซับซ้อนค่ะของเส้นสายเนี่ยมี grille มีคิ้วมีดำมีซ้ายมีขวานะข้างล่างก็ยังมีเส้นคิ้วโครเมียมด้านล่างอยู่นะคะล้อแม็กนะคะก็ยังคงเส้นสายของความเป็นเอกลักษณ์ของ AMG นะคะห้าก้านตัวโลโก้ AMG ใน generation ใหม่เนี่ยก็แน่นอนค่ะ คือเทรนด์เดี๋ยวนี้เนาะ โลโก้คือมาใหญ่นะคะใหญ่แบบเห็นแบบมาแต่ไกลเหมือนสมัยนี้มีใครซื้อเสื้อ Ralph Lauren ที่เวอร์ชั่นที่เป็นม้าแบบม้าไปแล้วครึ่งตัวเสื้อประมาณนั้นอะอารมณ์นั้นเลยคือแต่ก่อนเนาะโลโก้เสื้อโปโลมันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วแป๊บหนึ่งมันก็ค่อยมาตรงนี้นะตอนนี้คือเห็นแล้วมีเวอร์ชั่นม้าตัวประมาณนี้ด้วยนะคะอันนี้คล้ายๆกันแต่ก่อนโลโก้ AMG เท่านี้ตอนนี้โลโก้ AMG คืออย่างนี้เลย นะคะแบบเห็นกันชัดๆไปเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะว่าว้าวว้าวขนาดไหนนะคะอ่ะพาดูรอบๆก่อนนะคะเส้นสายของความเป็น facelift นะคะไฟหน้าใหม่อ่ะไฟท้ายใหม่มีความฉวัดเฉวียนมากขึ้นนะคะกันชนหลังก็ดูมีอะไรมากขึ้นมีการใช้ตัวแถบสีดำมียังคงมีความเอกลักษณ์ของความเป็น diffuser ดูแบบ มีความเป็นรถ เอส ยู วี อ่ะดู adventure ดูให้มี diffuser นะคะมีปลายท่อสองฝั่งนะคะออกมาแล้วก็ถ้าเราเปรียบเทียบขนาดกันก็จะเห็นเลยว่าแน่นอนเนาะ The All New GLA ใหญ่ขึ้นกว่าตัว GLA เอ่อโฉมก่อน นะคะ เราต้องบอกว่าโอ้โห ตัว Facelift ยิ่งว้าวอ่ะคือพวงมาลัยนี่คือแบบ เหมือนเอาตัวของ Mercedes AMG มาให้อ่ะคุณจัดเต็มมากนะคะตัวใหม่นะคะสวยมากอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วอยากให้ไปโชว์ไฟหน้าด้วยตัวเอง โชว์ไฟหน้าก่อนนิดนึง แต่เรารู้ว่า TikTok จะไม่ชอบเรานะคะเพราะเขาไม่ชอบให้สตาร์ทเครื่องในไลฟ์มันจะเป็นการละเมิด policy นะแต่ไม่เป็นไรนะ โอ้โห นะว้าวมากคือแบบดูสดใสร่าเริงอ่ะคราวนี้มาดูข้างในกันต่อนะคะเดี๋ยวจะขอให้เห็น moment ที่สตาร์ทเพราะฉะนั้นจะดับเครื่องก่อน โอ้โหคุณดูสิคะ คือดูความว้าว โอ้โห แบบ Ambient Light Experience คือจัดเต็มเวอร์ เราชอบที่สุดเลยนะ คือ trim ที่เป็น Star Pattern แล้วมันมีไฟออกจาก trim อ่ะคุณนะ โอ้โหอ่ะเดี๋ยวมาจากฝั่งนู้นก็ได้นะคะ อาจจะซูมเห็นตัว trim ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะ คือจะบอกว่ารถคันนี้ซื้อเพราะ trim Star Pattern ก็ได้จบเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพราะเหตุผลอื่นละ ไม่ต้องซื้อเพราะอะไรอย่างใดละนะคะ คือแบบมันสวยมากอะ ไม่รู้จะทำยังไงดี เลิศอะ อือหือนะคะ แล้วก็เลือกได้เนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่นับหกสีสีแล้วมั้ง มันมากกว่า มันแบบ เลิศอะเนี่ย โอ้โห อะ เนี่ยค่ะ เอาสีอะไรดีอะช่วยเม้นต์กันมาหน่อยนะ อยากดู Ambient Light สีอะไร เอาสีเขียวแล้วกัน สีเขียวเหนียวซับนี่เป็นสีโปรดของเน้ง เนี่ยค่ะ มันสวยมากทุกคน แล้วแบบจะเห็นว่าสีอ่ะมันออกมาจากเบนซ์อะเป็นโลโก้เบนซ์ Star Pattern ที่เรืองแสงเป็นสีเขียวอะเราเข้ากันมากๆกับตัวไฟออกมาจากช่องแอร์นะคะ แบบ turbine แล้วก็มีเส้นนี้สีเขียวเส้นนี้ มันใช่อ่ะ มันฟินอ่ะ โอ้โห ชีวิตจะฟินกว่านี้ได้อีกไหมนะคะ มองฟ้านะ ก็เหมือนฟ้าทั้งใบเนี่ยเป็นของเรานะ หลังคาแก้วเนี่ยบานใหญ่เต็มบานเลย ไม่ว่าจะนั่งหลังหรือนั่งหน้าเนี่ยก็สามารถ experience หลังคาแก้วนะคะ ได้เต็มรูปแบบนะคะ สวยมากจริงๆ และอย่างที่บอกว่าพอ body ของเขาใหญ่ขึ้นนะ นั่งไปเนี่ยมันก็จะมีความเนี่ย ใหญ่สูงกว้าง ไม่มี compact เลย ไม่ได้รู้สึกว่ารถคันนี้เป็นรถ compact เลยใดๆนะ มีความรู้สึกกว้างขวางมากๆนะคะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันสักอีกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราตื่นเต้นกับ Ambient Light นะคะ แล้วก็ตัว trim ที่เป็น Star Pattern มากๆนะคะ ตัว Star Pattern เนี่ยนะ ต่อให้มันไม่มีไฟออกมาเนี่ย มันก็สวยมากเลยนะคะอ่ะซูมให้ดู Star Pattern นิดนึงนะคะ เนี่ยมันมีความเบนซ์แบบเบนซ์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 อะคือแบบเบนซ์เวอร์อะเอาฝั่งนี้ค่ะ หกพันสามร้อยหกสิบแปด กิโลนะคะ หน้าจอใหญ่ สอง จอ สิบจุดสาม นิ้ว สอง จอ Screen Experience แบบเลิศๆ โอ้โห มองจากฝั่งนี้ไปก็สวย มองจากฝั่งโน้นไปก็สวยค่ะทุกคนนะคะ อ่า ปึ๊บ นะคะ ภายในนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องมากๆค่ะทุกคน แบบฟินอะฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ แค่ได้จับพวงมาลัยนี้ทุกวันก็ไม่รู้จะฟินยังไงแล้วนะคะ บวกลบแล้วก็พวงมาลัยนี้มันเป็น multifunction นะ เราสามารถที่จะเลือกปรับจอนี้จากพวงมาลัยนี้ ปรับจอนี้จากพวงมาลัยนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะคะ ก็คือสามารถกดที่ตัวพวงมาลัยนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ คอนโซลก็ขนาดใหญ่นะคะ พื้นที่ใส่ของนะ มีสายชาร์จ Type C หลายจุดเลยนะคะ ปุ่มเปิ่มก็สามารถใช้งานได้สะดวกนะคะ ตอนนี้ปุ่มที่เหลือให้กดเนี่ยก็จะไม่ได้มีเยอะแล้วนะ อาจจะเหลือแค่ตัวที่ใช้บ่อยๆอย่างเช่น เอ่อแล้วตัวที่แบบใช้ตอนขับรถ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมให้เราไปคลำนะคะ อย่างเช่นตัว Dynamic เลือกเอ่อโหมดของการขับขี่นะคะ GLA สองร้อย ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะคะ พร้อมกับเทอร์โบด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีอารมณ์ที่เป็นแรง boost นะคะ เพิ่มในส่วนของ torque เวลาออกตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย คือปีดปาร์ตแบบว่าสะใจแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบการขับขี่อารมณ์ไหนก็ยังสามารถไปปรับโหมดในส่วนของโหมด Comfort Eco Sport Individual ที่เราสามารถที่จะเลือกการทำงานของเครื่องกับเกียร์กับ Handling แยกกันได้ด้วยนะคะ ก็สะดวกมาก ๆ ค่ะ ออปชันใด ๆ ของเขาเนี่ยนะเขาก็มีครบไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลัง หรือว่าจะเป็นตัว Parking Pilot นะคะที่สามารถ ช่วยหาที่จอดแล้วก็เลี้ยวรถเข้าจอดนะคะ ก็สะดวกมาก ๆ Apple CarPlay นะคะ Android Auto เชื่อมต่อกับมือถือของเราได้โดยไม่ต้องเสียบสายทั้งหมดก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็ตอบโจทย์ในทุกๆไลฟ์สไตล์ของทุกคนค่ะอ่ะ คราวนี้นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังกันบ้างนะคะ GLA ตัวโฉมใหม่นี้นะคะ กว้างขวางนะนั่งสบายมากนะคะ เข้าออกรถแน่นอนเนี่ยค่ะเนี่ย unlock นะคะล็อกนะคะได้ทั้ง สี่ ประตูเลยมี Keyless Go ทั้ง สี่ ประตูนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะก็มีพื้นที่กว้างขวาง Leg Room Headroom มีแอร์หลังเป็นของตัวเองด้วยนะพื้นที่กว้างขวางอ่ะขอกล้องเข้าไปหน่อยว่าคนนั่งหลังเนี่ยสามารถที่จะ ดูวิวนะคะที่เป็น ที่เป็นตัว หลังคาแก้วพาโนนะได้สวยงามมากๆนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะ อันนี้ออปชันเอาใจคนโสดนะสำหรับคนที่ไม่มียังกวนซิกอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เชิญมาทางด้านหลังนี้ได้เลย มีใครดู Netflix ซีรีส์ When Life Gives You Tangerine บ้างนะคะ คือถ้าใครที่ไม่มียังกวนซิกอยู่ที่บ้าน ก็คือแบบ ต้องดูแลตัวเอง ถือของเองวางของเองนะคะ ไม่มีใครช่วยเปิดฝากระโปรงรถนะคะ แล้วก็ใช้ Hand Free Tailgate นะคะ ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ ก็คือสามารถที่จะเตะนะคะ ใช้ระบบเตะแล้วก็แต่ประเด็นคือเตะแล้วมันคุยกับเราไหม นาน เอาใหม่ นะก็ตอนปิดเราวางของแล้วเนาะเพราะฉะนั้นกดปิดได้นะคะอ่ะคราวนี้ นั่นไง เดี๋ยวดิลูก อย่าทำแบบนี้กับแม่สิลูก เดี๋ยวนะ เนี่ยชอบเป็นแบบเนี้ยฟืบ มาไหม เทคนิคทุกคน ไหนมีใครมีเทคนิคให้ทำยังไงให้แฟน hands-free tailgate เขาคุยกับเรา อ่ะ เปิดก็เปิดเนาะ เนี่ยค่ะ ก็พื้นที่เก็บของกว้างใหญ่นะคะ สบายอลังการ ชิลเวอร์นะคะ ก็เหมาะกับหลายๆวัตถุประสงค์ นะคะ ไลฟ์สไตล์ในชีวิตของเราค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ คันนี้ หกพัน กิโล รถปี สองพันยี่สิบสี่ warranty ศูนย์เบนซ์ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ประหยัดไปกว่าครึ่งล้านบาท เอาไปทำอะไรดี เอาไปซื้อ Birkin สักใบหนึ่ง เอาไปซื้อเคลลี่สักสองใบ เอาไปเที่ยวต่างประเทศครอบครัวใหญ่ได้ทริปหนึ่ง เอาไปดาวคอนโด โอ้ย เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ เยอะไปหมดเลยนะคะ คุ้มสุดๆ แล้วก็หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูมาจนจบคลิปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เน้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆ ที่คัดมาทั้งไมล์น้อยแล้วก็ออปชั่นเด็ดๆเลยค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรโทรสอบถามเราได้เลย หรือว่าจะแอดที่ ไลน์ Official หรือติดตามเราที่ช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมดูวิดีโอนี้กับวิดีโอนี้ด้วยล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ